กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมอีกแล้วร้าน ป.รุ่งเรืองเชียงกง วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอลูกค้า สภาพพร้อมใช้งานเลย นะครับคันนี้ คันนี้ป้ายทะเบียนกไก่รอเรือเจ็ดหกศูนย์พิษณุโลก ลูกค้าขับมาเลย ว่ารับซื้อรถไหมนะครับนะเป็นรถบ้านเลยคันนี้ สภาพสวยๆผมดูรอบคันแล้ว ลองขับดูสภาพถูกใจเราเราถูกใจลูกค้าก็น่าจะถูกใจ ผมก็เลยจับเอาไว้เลยคันนี้ภาษีหกแปดไม่ขาดเลยนะ นี่ ดูด้วยกันเลย ภาษีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะ โอเค ก่อนที่เราจะมาชมสภาพภายนอกกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปจะได้มีกำลังใจหารถสภาพดีๆสภาพสวยๆให้ เอฟ ซี ให้ลูกค้าทุกท่านนะครับนะโอเคเรามารีวิวรอบตัวรถเลยจุดไหนไม่สวย ผมแจ้งเลยนะ วันนี้แสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะแสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ผมก็จะรีวิวเท่าที่ผมรีวิวได้นะ แต่สภาพตัวจริงเนี่ยสวยเลยแหละนะครับนะไม่ผิดหวังใครได้ไป คันนี้เป็นยาง ขอบสิบสี่ล้อแม็กยางหนึ่งแปดห้าทับหกห้าขอบสิบสี่ ทั้งสี่เส้นเลยยางใช้ได้ยาวๆนะครับนะ ยางใช้ได้ยาวๆเลยคันนี้สวยอยู่สวยๆผมชอบนะ โอเค มาดูประตูฝั่งซ้ายเนี่ยคือฝั่งซ้ายของตัวรถ ฝั่งซ้ายของตัวรถครับ ประตู แก้มไร้รอยเลยไม่มีรอยจะมีแต่ขีดขีดเป็นเส้นนิดหน่อยสภาพพวกนี้แก้ได้แก้ไขได้นะครับนะ มาดูประตูฝั่งนี้กัน ประตูเนี่ยตรงนี้มีรอยนิดหน่อยตรงคล้ายๆขอบยางเนี่ยครับใกล้ๆขอบยาง ตรงเนี้ย อาจจะขูดนิดหน่อยแต่ไม่ได้บุบนะ เนี่ยครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นี่ครับ มีบุบนิดหน่อยไม่บุบไม่บุบแต่ว่ามีรอยนะครับนะ ดูสภาพรวมๆอีกที นี่ ตรงนี้มีรอยขีดข่วนนะครับรอยขีดข่วนแต่ยังไม่เห็นรอยบุบเลย นี่ป้ายทะเบียนก็สวยๆเลยแต่ถ้าขับกับกับหกเป็นเก้าเนี่ยถูกหวยกันน่าดูเลยนะ นี่ครับ โอ้โหวันนี้แดดร้อนเนาะ โอเคแต่เพื่อ เอฟ ซี ผมทำได้ นี่ฝั่งขวาของตัวรถ ฝั่งนี้ยังไม่เห็นรอยยังไม่เห็นรอยเลย รอยบงรอยบุบยังไม่เห็นนะครับนะรีวิวไปพร้อมกันเลย นี่ ประตูฝั่งขวานะครับ ประตูฝั่งขวา อืม อ่า ตรงนี้มีรอยนิดหน่อยมีรอยนิดหน่อย นี่ครับมีรอยนิดหน่อยไม่เป็นไรสภาพพวกนี้แก้ไขได้ขอให้เครื่องดีเนาะ ชมรอบตัวรถอีกครั้งครั้งหนึ่ง เป็นไงล่ะ โอเค เรามาชมสภาพภายในตัวรถกันมา อืม นี่เออ รถอีกทีร้อนมาก นี่ครับ พวกพวงมาลัย ผมถือว่าโอเคเลยนะ พวงมาลัยนะ ไม่ได้ลอกไม่ได้อะไรเลย อืม นู่นแต่ดังอีก นะครับนะ ซับประตูฝั่งซ้าย มือจับตรงนี้อาจจะมีรอยนิดหน่อย น่าจะขัดออกอยู่แต่ก็อย่าลองลองให้อีกที เนี่ยผ้ากำมะหยี่ยังอยู่ครบเลย ไม่หลอกไม่ร่อนไม่คลองไม่ขาดเลย นะครับนะ คันนี้ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยคอนโซล ใช้งานได้ปกติเลยคอนโซลเนี่ย นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็โอเค นี่เป็นกระจกไฟฟ้านะเดี๋ยวผมเปิดเปิดให้ดูอีกที นี่ เบาะ อันนี้เป็นผ้าหุ้มนะเบาะจริงก็ก็สวยอยู่เบาะจริงเบาะจริงก็สวยอยู่ครับเป็นเบาะดำ ดูสภาพ สวยๆเลย เดี๋ยวเข้าคาแคร์ให้อีกทีนะยังไม่ทำความสะอาดเลยนะครับนะ โอเคมาเดี๋ยวผมเอากระจกให้ดู ก่อนที่จะไปฟังเสียงเครื่องกัน นี่ นี่เปิดแอร์ให้เลยเย็นเจี๊ยบเลย ฮ่า เย็นเจี๊ยบเลยนะคันนี้ นี่ เสียงประตูไม่แน่นนะครับโอเคนี่ดูเกียร์ออโต้นะคันนี้ เกียร์ออโต้เบรกมือก็ สวยๆเลยนะครับนะ นี่นี่ เบาะ ที่อะไรก็ปกติ สวยๆเลย เข้านั้นกระจก นี่ เป็นไง นี่ เนี่ย ใช้งานได้ทั้งสี่บานนะครับกระจกนะ โอเคเรามาดูฝั่งนี้กัน นี่ ฝั่งก็ลงได้ นะครับนะ โอเค ปกติปกติโอ เค นี่ โอเค สวยๆเลย มาเราไปฟังเสียงเครื่องกัน แดดร้อนนิดหน่อยครับวันนี้ แดดร้อนนิดหน่อย เครื่องสวยๆเลยนะยังไม่เข้าคาแคร์เลย เครื่องหนิงกิ๊ก ตัวนี้ผมบอกเลยนะว่าเป็นสองระบบระบบสองระบบคืออะไรหนึ่งน้ำมันเบนซินสองเป็นแก๊ส เอ็น จี วี เหมือนเรามีสองถังอ่ะเราขี่น้ำมันเบนซินหมดเราไปเติม เอ็น จี วี ก็ได้หรือเราจะใช้ไปคู่กันสำรองไว้เผื่อเราไปขึ้นเขาขึ้นเขาไงครับ ได้ใช้แบบดีๆเนี่ยไฟตรงไฟตาแค่นี้ไม่เป็นไร จิ๊บ ดูสภาพรวมๆอีกที ราคา เปิดเท่าไหร่ดีเนาะถูกๆใจ เอฟ ซี ไม่ให้โดนด่าเนี่ย เอาไป อืม หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย ต่อรองได้น้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้นะครับนะน้ำมันมงน้ำมันเบรก แล้วก็ผ้าเบรกผมเปลี่ยนให้จัดการให้เลย เอาไปขี่ใช้ยาวเติมน้ำมันผมเติมให้อีกนะ มาเลยมาเลยอ่ะ วันนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยเพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไปหารถสภาพดีๆสภาพสวยๆมาให้ เอฟ ซี นะครับนะจะได้มีกำลังใจนะครับนะ แค่ เอฟ ซี ดูก็ดีใจแล้วนะครับนะ อ๋อสภาพสวยๆเลย ไม่ขี้เหร่เลยนะผมผมบอกเลยว่าเครื่องตัวนี้ดีมากลูกค้าขับมาจากพิษณุโลกมาขายให้ เขาจะเอาเงินไปเที่ยวสงกรานต์เขามีรถหลายคันเขามาเยี่ยมญาติอยู่กาฬสินธุ์ด้วยนะครับนะ ผมฝากเพจร้านด้วยเพจร้านปอรุ่งเรือง เชียงกงนะครับนะ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกง YouTube ปอรุ่งเรืองเชียงกงนะครับนะเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด นะครับนะไลน์ก็ add add มาตามเบอร์ที่ผมขึ้นไว้ในหน้าหน้า หน้า YouTube เลยนะครับนะ โอเคผมสำหรับวันนี้ผมขอกราบสวัสดีครับร่ำๆรวยๆกันทุกคนทั่วๆหน้านะครับสวัสดีครับ